สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะครับในคลิปนี้เนี่ยผมจะถอน สี่ รายการเลยนะครับรวมเป็น สี่ร้อย บาทนะครับผมในการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับการทำเงิน TrueMoney Wallet นะครับทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับใครที่สนใจในการทำเงิน TrueMoney Wallet ออนไลน์นะครับโดยที่ไม่ต้องเสียเงินในการลงทุนดูได้ในคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับผมจำนวน สี่ร้อย บาทนะครับในการถอนเงินในคลิปนี้นะการทำเงิน TrueMoney Wallet ในคลิปนี้เนี่ยทำได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS ใครที่สนใจในการหารายได้เสริมเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet ก็ดูได้ในคลิปนี้เลยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำในคลิปนี้กันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับสำหรับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยก็ให้เราเข้าไปที่ App Store หรือว่า Google Play Store นะครับจากนั้นเนี่ยดูในคลิปนะครับผมจะมีรูปแอปขึ้นไว้ให้ มีชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งได้ตามชื่อนั้นเลยนะครับแต่ถ้าเราไม่อยากค้นหาเองหรือว่าขี้เกียจในการค้นหาเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้ สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับโอเคนะครับในส่วนของแอปที่ใช้ในการทำเงินเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นะครับก็เป็นแอปนี้เลยนะครับ Kokobot นะครับก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการหารายได้เสริมฟรี TrueMoney Wallet โดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมส่วนใครที่ยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยดาวน์โหลดก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีสมัครได้ฟรีนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับผมสำหรับใครที่สมัครไม่เป็นนะครับหรือว่ายังไม่เคยสมัครเลยเนี่ยก็จะมีวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้ สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในการใช้งานในการทำรายได้นะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับเราก็สามารถเข้าใช้งานในแอปได้เลยเมนูในแอปเนี่ยจะมีเพียงสามเมนูที่อยู่ด้านบนขวามือเท่านั้นนะครับไม่มีการลงทุนไม่มีการเติมเงินใดๆทั้งสิ้นแอปนี้เล่นฟรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการเล่นเนี่ยทำแบบไหนอย่างไรถึงจะมีรายได้นะครับเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ในคลิปนี้เลยฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับดูที่ด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยคือคะแนนที่เราจะนำไปใช้ในการแลกรางวัล TrueMoney Wallet นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทั้งสามเมนูด้านขวาบนตรงนี้ก่อนนะครับว่ามันคืออะไรทำอย่างไรนะครับเริ่มจากเมนูที่หนึ่งนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของการแนะนำนะครับหรือว่าการเชิญเพื่อนในการทำคะแนนถ้าเราต้องการคะแนนเพิ่มขึ้นนะครับหรือว่าอยากได้รับคะแนนเยอะขึ้นเนี่ยเราสามารถทำตรงนี้ได้นะครับจะทำหรือว่าไม่ทำตามความสะดวกของเพื่อนๆได้เลยตรงนี้ก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคลนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับก็ตรงนี้จะมีคำว่าแบ่งปันเราสามารถกดแชร์ตรงนี้ได้เลยนะครับแชร์ไปยังออนไลน์ในมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok สามารถทำการโปรโมทแนะนำได้หมดเลยทั้งหลายช่องทางนี้นะครับสามารถทำตามความถนัดของเพื่อนๆได้เลยนะรหัสอ้างอิงนะครับก็คือรหัสการเชิญเพื่อนของเราเราสามารถใช้รหัสโค้ดนี้ในการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนต่อได้เลยนะครับต่อมานะครับการแนะนำเพื่อนนะครับเราจะได้รับคะแนนมากถึง หมื่น คะแนนเมื่อเราแนะนำเพื่อนคนแรกคนที่สองคนที่สามเรียงลงไปเนี่ยก็จะได้รับ หมื่น คะแนนเหมือนกันสำหรับคะแนน หมื่น เนี่ยเขาจะรวบรวมไว้ให้เราที่ด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับอันนี้คือ หมื่น คะแนนที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนเริ่มแรกเลยต่อมานะครับเรามาทำความรู้จักตรงนี้นะครับทั้งสองเมนูเมื่อเราแนะนำเพื่อนนะครับคุณจะจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์ คะแนนที่ได้รับจากการทำโครงการหรือการทำแบบสำรวจให้เสร็จสิ้นอันนี้เนี่ยก็เมื่อต่อเมื่อเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยเขาทำการตอบโครงการหรือว่าตอบแบบสำรวจเราจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนของเพื่อนนั่นเองข้อที่สองนะครับคุณสามารถรับได้ทีละหนึ่งร้อยคะแนนนะครับจะไม่ได้รับทีละ หมื่น คะแนนทันทีนะครับเขาจะแบ่งให้เราทีละหนึ่งร้อยคะแนนนั่นเองนะครับคะแนนที่เราได้รับมานะครับจะขึ้นตรงนี้เราสามารถกดรับมันก็จะรวบรวมให้เราที่ด้านบนขวามือตรงนี้เลยต่อมานะครับเมนูที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของบัตรกำนัลในการแลกเงินรางวัล TrueMoney Wallet นะครับก็จะมี Grab Mart Grab Lotus TrueMoney Wallet แล้วก็ Lazada ในการแลกเงินรางวัลนะครับเราต้องการแลกรายการไหนเราก็ดูที่คะแนนในการแลกก่อนนะครับว่ามันต้องใช้กี่คะแนน สี่หมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนนนะครับแลกเงินได้หนึ่งร้อย TrueMoney Wallet ซึ่งผมมี สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ คะแนนถามว่าจำนวน สองแสน นะครับ สองแสน ตรงนี้เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับหลายๆคนเนี่ยก็จะถามว่าใช้เวลานานไหมกว่าจะได้ สองแสน คะแนนนะครับมาดูที่ประวัติการซื้อด้านล่างขวามือก่อนนะครับในการแลกเงินครั้งล่าสุดเนี่ยที่ผมทำการแลกไปเนี่ยผมแลกไปตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด เดือนหกนะที่ผมแลกไปล่าสุดนะครับอันนี้คือล่าสุดเลยที่แลกไปนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมันเป็นวันที่ ห้า เดือนเจ็ดนะครับผมก็ผ่านมานานแล้วนะก็เก็บสะสมนานเหมือนกันนะครับถึงจะได้ สองแสน คะแนนเนาะเดี๋ยวผมจะทำการแลกให้ดูนะครับวิธีการแลกนะครับผมก็กดเข้าไปที่รายการตรงนี้เลยในการแลกเงินรางวัล TrueMoney Wallet นะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เรานะครับใส่อีเมลนะครับในการรับเงินนะครับเพราะว่าของรางวัลเนี่ยเขาจะจัดส่งผ่านทางอีเมลของเราเขาจะยังไม่โอนเงินเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet ให้เราโดยตรงนะเราจะต้องทำการนะครับกรอกอีเมลนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินเข้า TrueMoney Wallet ให้เราพิมพ์อีเมลของเราลงไปได้เลยอย่าใส่อีเมลผมนะถ้าคุณใส่ของผมเนี่ยมันก็จะเข้ามาที่อีเมลผมนะครับให้ใส่ของตัวเองจากนั้นเนี่ยก็ให้เราทำการกดซื้อด้านล่างได้เลยกดบันทึกไว้นะครับจากนั้นเนี่ยก็ทำการแลกต่อไปได้เลยนะครับหนึ่งวันเนี่ยแลกได้ไม่จำกัดเนาะเดี๋ยวผมจะทำการแลกอีกนะครับผมจำนวนสี่รายการนะครับอันนี้แลกไปสองรายการแล้วเนาะก็กดแลกเหมือนเดิมได้เลยถ้าเรามีคะแนนเยอะเนี่ยเราก็ทำการแลกได้เลยนะครับไม่ต้องเก็บไว้ก็ได้นะเก็บให้ครบหนึ่งร้อยก็ทำการแลกได้เลยนะครับอันนี้ผมทำให้ดูเป็นแนวทางเนาะโอเคนะครับผมได้ทำการแลกไปเรียบร้อยนะครับผมก็อยู่ที่คำว่าขอนะครับก็คืออยู่ระหว่างการตรวจสอบยอดเงินนะครับอันนี้คือวิธีการแลกเงินนะครับผมอ่าโอเคนะครับจบไปเรียบร้อยนะในส่วนของวิธีการแลกเงินรางวัล TrueMoney Wallet นะครับเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นการตั้งค่าบัญชีนะครับการปรับแต่งแอปการสังเกตการติดต่อแอดมินแล้วก็จะมีการออกจากระบบนั่นเองนะครับต่อมาเรามาดูวิธีการทำในส่วนของ คะแนน การทำคะแนนเนี่ยผมแบ่งเป็น สอง วิธีแล้วกันเนาะในหน้าหลักนะครับ ในหน้าหลักเนี่ยคะแนนนะครับในการทำเนี่ยมี สอง แบบ หนึ่ง คือการตอบโครงการนะครับ การตอบโครงการเนี่ยเราจะได้รับ ยี่สิบห้า คะแนนนะครับผมทุกโครงการเลยนะครับ ยี่สิบห้า คะแนน การตอบโครงการเนี่ยเป็นการตอบที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ โปรดป้อนชื่อสำหรับการขนส่งนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อลงไปเลย เขียนภาษาไทยได้นะ เขียนว่ารถยนต์ได้เลยนะครับ ง่ายๆแค่นี้กดส่ง เราก็จะได้รับ ยี่สิบห้า คะแนนแล้วนะครับนะครับ โครงการเนี่ยทำง่ายนะครับ มันก็จะมีเข้ามาให้เราทำเรื่อยๆนะครับ การขนส่งเนาะเราก็เลือกได้เลย รถไฟรถยนต์ก็ได้นะครับ โครงการสัตว์นะครับผมก็เลือกทั้งรูปที่มันเป็นสัตว์เนาะแล้วก็กดส่งง่ายๆแค่นี้นะครับ โครงการผลไม้นะก็เลือกแล้วก็กดส่ง ยี่สิบห้า คะแนนทำง่ายที่สุดแล้วสำหรับการตอบโครงการเนาะการอัปโหลดรูปภาพสัตว์นะครับแล้วก็ถ่ายรูปลงไปได้เลย หรือจะไปเอารูปในเน็ตก็ได้นะ โครงการสัตว์เนี่ยก็ถ่ายรูปลงไปเนาะตัวนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับวัวนะครับเขียนวัวได้เลยนะครับผม ยี่สิบห้า คะแนนนะครับพอโครงการที่เราทำหมดแล้วเนี่ยเราก็ต้องรอโครงการใหม่เข้ามาให้เราทำนะต่อไปนะครับก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับจะเป็นการตอบแบบสำรวจหรือว่าการทำแบบสอบถามนะอีกหนึ่งหัวข้อนะครับอันนี้เราก็สามารถกดเข้าไปทำได้เลย ในการรับคะแนนที่เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือการทำคะแนนทั้งหมดในหน้าหลักนะครับผมใครที่อยากจะลองเล่น อยากจะลองทำเงินดูเนี่ยก็ลองเข้าไปทำดูได้สำหรับแอปนี้นะครับในส่วนของการใช้งานทั้งหมดก็ไม่ยากนะครับแล้วก็ยอดเงินที่ทำการแลกเงินรางวัลไปจำนวน สี่ร้อย บาทเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำการเติมเงินให้ดูในคลิปถัดไป ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดในส่วนของวิธีการทำเงินฟรีแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการทำเงินฟรี TrueMoney Wallet นะครับจากการเล่นเกมต่อรูปภาพฟรีบนมือถือนะครับสามารถทำการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้แบบโดยตรงเลย ตรงนี้เนี่ยผมมียอดเงินนะครับที่จะทำการถอนอยู่ที่ สี่ร้อยสี่บาทจุดเก้าห้าสตางค์เดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินให้ดูเลยในคลิปนี้นะว่า วิธีการถอนเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไร แล้วก็ถอนแล้วเนี่ยเงินจะเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูในคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมต่อรูปภาพนะครับให้ได้รับเงินเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet แบบฟรีๆนะครับในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการถอนเงินให้ดูด้วยนะครับผมจำนวน สี่ร้อย บาทนะทุกคนใครที่สนใจในการเล่นในการทำเงินฟรีเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำในคลิปกันเลยฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมทำเงิน TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store การดาวน์โหลดนะครับก็ให้เราเข้ามาดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับในคลิปเนี่ยผมจะมีทั้งรูปมีทั้งชื่อแอปขึ้นไว้ให้ สามารถกดค้นหาตามชื่อได้เลย แล้วก็กดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับสำหรับตัวแอปนะครับที่ใช้ในการเล่นเกมต่อรูปภาพทำเงินฟรี TrueMoney Wallet เนี่ยก็เป็นแอปเกมนี้เลยนะครับใครที่ ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อนี้ได้เลยนะส่วนใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็สามารถเข้าเล่นทำเงินได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะถ้าเราค้นหาแอปไม่เจอเนี่ยก็สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเรายังสมัครไม่เป็นนะครับเมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ยก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับวิธีการสมัครแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับสามารถกดตามลิงก์ได้เลยนะครับใครที่สมัครแล้วเนี่ยก็เข้ามาทำเงินกันได้เลยเดี๋ยวผมจะสอนขั้นตอนการใช้งานเบื้องต้นก่อนนะครับว่าการใช้งานเนี่ยทำแบบไหนอย่างไรนะครับถึงจะเล่นแล้วได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet ในการถอนเงินนะครับถ้าเราอยากจะดูนะครับกดข้ามไปท้ายคลิปเลยนะโอเคนะครับมาดูที่ด้านบนนะครับตรงนี้จะเป็นแถบคะแนนนะครับมีคะแนนเหรียญทองที่เราจะเอาไว้ใช้ในการแลกเงินรางวัลเข้าในส่วนของบัญชี TrueMoney Wallet นั่นเองนะตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นหัวใจที่จะเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมนะครับจำนวนสิบดวงและก็เพชรเนี่ยจะเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมเหมือนกันนะครับเพราะว่าจำนวนเพชรตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เราในการเล่นเกมได้ระดับเลเวลที่สูงขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับและก็เป็นในส่วนของสามขีดนะครับก็จะเป็นการดูข้อมูลโปรไฟล์ของเราเนาะจะมีชื่อบัญชีของเรานะครับแล้วก็ออกจากระบบนะประมาณนี้นะครับสามารถกดเข้ามาดูได้เลยต่อไปนะครับท้าทายนะครับในส่วนของตัวที่หนึ่งนะครับอันนี้ท้าทายเนี่ยจะเป็นการเล่นนะครับในส่วนของการต่อรูปภาพนะแล้วก็กดเข้ามาได้เลยตรงนี้เนี่ยให้เราจำรูปภาพนี้ไว้นะครับว่ามันคือตัวอะไรนะครับแล้วก็กดพร้อมด้านล่างพอเราจำได้แล้วเนี่ยก็ให้เราจำรูปต่อไปด้วยนะว่ามันเป็นรูปอะไรนะครับแล้วเราก็กดต่อไปได้เลยนะครับพอเราเล่นจบแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นคะแนนเหรียญทองแบบนี้เลยจำนวนสิบเจ็ดเหรียญแต่ละคนเนี่ยอาจจะได้ไม่เท่ากันนะถ้าเราต้องการรับเพิ่มนะครับรางวัลคูณสิบเนี่ยเราก็กดคูณสิบได้เลยแต่ถ้าไม่ก็กดไม่ขอบคุณนะครับแล้วก็ยินดีด้วยนะครับคุณได้รับดาวยี่สิบสี่ดวงแล้วก็จำนวนเพชรเนาะกดเรียกร้องได้เลยวิธีการเล่นเกมก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะก็กดต่อรูปภาพไปเรื่อยๆนะครับจำรูปภาพด้วยว่ามันคืออะไรนะนะครับคะแนนมันก็จะเริ่มเพิ่มขึ้นนะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็ได้รับดาวมาเพิ่มอีกยี่สิบเจ็ดดวงนะครับแล้วก็ได้รับเพชรด้วยนะครับประมาณนี้ต่อมานะครับเรามาดูตรงคะแนนของฉันเนาะที่เราได้รับดาวมานะครับถ้าเราอยากได้รับคะแนนรายวันเพิ่มขึ้นเนี่ยหรือว่ายอดเงินที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเราสามารถเล่นให้ติดอันดับตรงนี้ได้นะครับอันดับหนึ่งเนี่ยก็จะได้รับเงินไปที่แปดสิบบาทนะครับผมอันดับสอง สี่สิบบาทอันดับสาม ยี่สิบ อันดับสี่เรียงลงไปตามลำดับตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เลื่อนดูได้นะว่าติดอันดับเท่าไหร่จะได้รับเงินกี่บาทนะครับก็สามารถเลื่อนดูตรงนี้ได้ซึ่งในการเล่นเกมเนี่ยมันเล่นได้ตลอดนะครับผมมันเล่นได้ตลอดเพราะว่ามันมีระดับเวลาตรงนี้ให้เราดูนะครับว่ามันเหลือเวลาอีกเท่าไหร่มันจะทำการรีเซ็ตนะครับให้เราเริ่มเล่นใหม่นะครับเราก็สามารถเล่นเกมเก็บในส่วนของคะแนนตรงนี้ได้แล้วก็มันใช้ในส่วนของหัวใจแล้วก็เพชรเนี่ยในการช่วยเล่นให้ ได้เยอะที่สุดด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถเล่นต่อได้เลยต่อมาด้านขวามือนะครับจอยเกมที่เขียนคำว่าฟรีนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเกมต่างๆนะครับที่เราสามารถเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราได้ในการทำคะแนนเนาะสามารถติดตั้งลงในเครื่องของเราได้เลยต่อมานะครับในส่วนของการชวนเพื่อนนะครับการชวนเพื่อนตรงนี้เนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ตามความสะดวกตามความถนัดของตัวเราเองนะครับการเชิญเพื่อนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะช่วยให้เราเนี่ยได้รับคะแนนเยอะขึ้นเร็วขึ้นถอนเงินได้เยอะขึ้นนั่นเองหลายๆคนหลายๆคอมเมนต์นะครับก็จะสอบถามว่าทำอย่างไรถึงจะได้รับคะแนนเยอะทำยังไงนะครับเล่นนานไหมถึงจะได้รับคะแนนเยอะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการทำคะแนนที่เร็วขึ้นเยอะขึ้นนะครับเชิญเพื่อนรับหนึ่งร้อยคะแนนก็ต่อเมื่อมีเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยทำการกรอกรหัสอ้างอิงของเราแล้วก็อย่างน้อยได้รับหนึ่งคะแนนจากการเล่นเกมนะครับผมต่อมานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการรับคะแนนที่ไม่จำกัดนะครับก็คือรับคะแนนจากการทำคะแนนของเพื่อนนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนเนาะก็สามารถรับได้ไม่จำกัดเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับวิธีการเชิญก็กดเชิญทันทีได้เลยแล้วก็แชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆในมือถือของเพื่อนๆได้นะครับเป็น ไลน์ Messenger WhatsApp Telegram Facebook YouTube TikTok สามารถทำการโปรโมทแนะนำต่อได้เลยนะต่อมานะครับก็จะมีการฝึกฝนนะครับตรงนี้เราสามารถเข้ามาเล่นเกมได้ในระดับของเราเนาะมีง่ายปกติและก็ยากนะครับหมายเหตุนะครับโหมดโหมดการปฏิบัติไม่มีค่าใช้จ่ายในส่วนของชีวิตเนาะแล้วก็คุณจะได้รับเหรียญทองด้วยนะครับคะแนนของคุณจะไม่ได้รับผลกระทบนะครับอันนี้ก็คือเราเล่นเราได้รับในส่วนของตัวเหรียญทองแล้วก็ไม่ต้องเสียหัวใจในการเล่นนั่นเองนะครับสามารถทำคะแนนตรงนี้เพิ่มได้นะครับในส่วนของเมนูติดต่อนะครับน่าจะยังไม่เปิดนะต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของวิธีการถอนเงินนะครับก็กดไปตรงคะแนนเหรียญทองของเราได้เลยการถอนเงินเนี่ยก็จะต้องมีขั้นต่ำอย่างน้อยสิบบาทแล้วกันนะสิบบาทขั้นต่ำในการถอนนะครับแล้วก็ทำการกดถอนได้เลยถ้าใครยังไม่เคยถอนนะครับแนะนำให้เราดูคลิปวิธีการถอนเงินด้านล่างนะครับก็จะมีการกรอกข้อมูลในการรับเงินว่าต้องกรอกอะไรบ้างทำอย่างไรดูตามคลิปด้านล่างได้นะครับอันนี้ผมเคยถอนแล้วนะครับก็กดถอนโดยที่ไม่ต้องใส่เบอร์ wallet ซ้ำเนาะก็มันบันทึกไว้อยู่แล้วนะครับก็กดถอนได้เลยตรงนี้นะครับก็เป็นยอดเงินนะครับที่ทำการถอนสำเร็จแล้วนะครับคุณจะได้รับเงินสี่ร้อยห้าบาทภายในระยะเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับก็เมื่อกี้เนี่ยเราทำคะแนนไปมันก็บวกคะแนนขึ้นมาเพิ่มมันก็เลยเป็นสี่ร้อยห้าบาทนะจากต้นคลิปเนี่ยมันเป็นสี่ร้อยสี่บาทเนาะอันนี้คือทำการถอนเรียบร้อยนะครับต่อมานะครับเรามาดูที่ประวัติการถอนเงินตรงนี้นะด้านล่างสุดนะครับกดเข้าไปเลยประวัติการถอนเงินนะครับมันก็จะแจ้งนะครับวันเวลาที่เราทำการถอนเนาะวันที่ห้าเดือนเจ็ดเวลาหนึ่งทุ่มสี่สิบสี่นาทีกดดำเนินการตรงนี้ได้มันก็จะแจ้งนะครับกำลังประมวลผลการจ่ายเงินของคุณรอการชำระเงินนะครับกดดูเวลาได้นะมันแจ้งบอกตรงนี้นะครับย้อนกลับมานะครับกากบาทปิดไปนะตรงนี้นะครับก็มีการแจ้งเตือนนะครับได้รับเงินสำเร็จนะครับจำนวน สี่ ร้อยห้าบาทจุดศูนย์เจ็ด สตางค์นะครับผมก็ได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับกดถอนไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับเงินเข้าทันทีเลยอันนี้คือยอดเงินที่ทำการถอนไปเมื่อกี้นะครับถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับใครที่สนใจในการเล่นแอปนี้เนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามในคลิปได้จะมีรูปมีชื่อแอปขึ้นไว้ให้นะครับดาวน์โหลดโดยที่ไม่ผ่านลิงก์การเชิญเพื่อนเนาะสามารถค้นหาตามชื่อได้เลยแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอขี้เกียจในการค้นหาก็กดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้เลยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ